วันนี้เป็นวันอบรมวันที่สี่แล้วนะครับผมเรามาด้วยชุดสีฟ้าครามอารามแท้ จากจากยี่ห้ออะไร
ไม่เกี่ยวไม่รู้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ ดูกันเอาเองนะ สีสวย ตอนนี้ท้องฟ้าก็มืดครึ้มเหมือนจะมีฝนหลังจากที่เราโดนแดดมาสองวัน ภาวนาว่าอย่าให้ตกหนักเดี๋ยวเราจะเปียก มืดเลย
มันไม่ใช่ฝนพี่
มันคือหมอก และไม่ใช่หมอกด้วย
ไม่ใช่หมอกมันคือฝุ่น
มันคือฝุ่นครับ
ขนาดนี้อะไรนะไฟป่าที่ล้อมเราไว้หมดแล้ว
ตอนนี้มีแต่ไฟป่าอยู่รอบๆเราทั้งนั้นเลย ไม่รู้ใครเผาใครเลย
เวลาเราบอกแล้วบอก แสดงว่าครบ
คุณดีเป็นคุณยุน ไปแล้วนะเข้าใจเปล่า
อินทรา
อยู่กลางนะครับก็จะเล่น
เป็นตัวยืดเพื่อเพื่อโอเคตอนนี้กำลังพร้อมหมดแล้วบอลกำลังเดินทางยกตัวอย่างคุณจะโยนไปไหน อ่าครับเอาหลังบอลแล้วนะบอลกำลังลอยมาอันนี้มันอยู่ที่ว่าคุณจะให้เขาหม่งอะไรแล้วอาจจะหม่งกลางบอลก่อน อ่าคราวนี้ทำอะไรต่อหลังจากตรงนี้บอลกำลังลอยมา โยนลอย อ่าบอลกำลังลอยมา เป็นเรื่อง skill มันก็คือเรื่องพวกนี้ที่ต้องเพิ่มเข้ามาไม่ใช่เทคนิคการหม่งอย่างเดียว ตำแหน่ง timing decision making การตัดสินใจพวกนี้ทั้งหมดเลยที่คุณจะต้องดู และสิ่งที่เรากำลังบอกคือคุณกำลังโฟกัสสีชมพู อันนี้คือกองหลังคุณไงตรงนี้ก็เป็นกองหลังถูกไหมกำลังไล่บอล บอลออกด้านข้างกองหลังจะวิ่งยังไง เขาจะวิ่งแบบนี้หรือเขาจะวิ่งแบบดูตลอดดูคู่ดูตลอดอันนี้คือสิ่งที่คุณต้องสอน ไม่ใช่อยากจะวิ่งไปไหนก็วิ่ง แล้วจะได้นักบอลดีๆได้ยังไง เคลียร์ไหมสำหรับทุกคน สำหรับทุกคนนะสำหรับทุกคน อ่ะจัดการไปแล้วโอเค
ลองดู
คนมาเร็ว เหลือ ขอบคุณสำหรับความร่วมมือแล้วก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ลงเวลาด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันที่ห้าของการเรียนแล้วนะครับ ก้าวเข้าสู่วันที่ห้าแต่ละคนก็ บอบช้ำกันไปพอสมควร ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเอ่อการซ้อมผู้รักษาประตู ก็เดี๋ยวดูว่าวันนี้แต่ละคนจะได้พุ่งรับบอลกันมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว วันนี้เราจะเริ่มช้านิดนึงครับ ให้คนเรียนได้พักนิดหน่อย
ครับสมัย
ยืนตรงไหนเมื่อกี้ ตรงนี้ใช่ไหม
ก็จบภาคเช้าไปเรื่องของ goalkeeper นะครับ ก็แดดร้อนๆกันไปตามๆกัน แล้วก็ถือว่าได้ประโยชน์พอสมควรสำหรับ โค้ชผู้รักษาประตูพิเศษที่มาช่วยสอน ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปสรุปนิดหน่อย แล้วเราก็จะกลับไปในห้องเรียนกันในช่วงบ่าย รับประทานข้าวเที่ยงกันนิดหน่อย แล้วก็ เข้ามาเรียนทีช่วงบ่าย โอ้เป็นไงบ้าง
โอ้โหก็โอเคครับ วันนี้ร้อนครับ แต่ว่าได้ความรู้ครับ
ไม่ได้ร้อนธรรมดาใช่ไหม
ร้อนไม่ได้ร้อนธรรมดาครับโคตรร้อนเลยครับ
โคตรร้อนโคตรร้อน
มีอะไรกับพี่เปล่าพี่บอกว่าดี
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตไปพักผ่อนก่อน ตอนนี้ไม่ไหวแล้วร้อนจัด
มีอะไรก็ถามมันดี
การเล่นในเกมฟุตบอล
เฉพาะลูกเลื่อนหรือว่าลูกกลางอากาศเลยครับ
ก็คือในเหตุการณ์ต่างๆที่เรา จะจะเล่นหรือจะใช้ส่วนต่างๆ
ก็คือสามารถ
มีวิธีฝึกยังไงได้บ้างครับ หรือว่า ทำยังไง เพราะว่าสถานการณ์การฝึกเอ้ยสถานการณ์การการฝึกซ้อมในสถานการณ์การฝึกซ้อมกับสถานการณ์แข่งจริงมันน่าจะแตกต่างกันมาก
ขอบคุณมากครับ Perception คืออะไร
ลืมแล้วครับ
การรับรู้ถูกไหมอันนี้คือ perception ก็เหมือนกันปฏิกิริยาเหมือนกันเลยการรับรู้ต้องรับรู้ตลอดเวลาปฏิกิริยาคุณจะ พอคุณรับรู้เสร็จคุณจะมีปฏิกิริยาตอบสนองว่าลูกที่กำลังพาสมาคุณจะทำอะไร โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นดูเรื่องนี้เป็นหลักสี่เรื่องนี้เป็นหลักแล้วเข้าไปถึง detail มันเจาะไปให้ลึกที่สุดเพื่อที่จะพัฒนานักฟุตบอลของคุณให้ได้ มีคำถามไหม มีไหมมีไหม โอเคงั้นของผมก็จบแค่ตรงนี้นะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็ ค่อยว่ากันตรงนี้น่าจะเคลียร์หมดแล้วล่ะขอบคุณมากสำหรับความร่วมมือในวันนี้ผมเห็นหลายสิ่งหลายอย่างที่เปลี่ยนไปนะตอนที่คุณทำเรื่อง goalkeeper เนี่ยเริ่มมีเรื่องของการ กระบวนการโค้ชมากขึ้น นะผมอาจจะมาดูตอนช่วงที่สีเขียวที่เป็นโค้ชที่สีเขียว ว่ามีกระบวนการโค้ชเห็นชัดเรื่องของการจับ หาข้อผิดพลาดเห็นชัดคำอธิบายที่ไม่ใช่เป็นการสั่งการคุณเริ่มถามมากขึ้น อันนี้คือจุดที่สังเกตแล้วมันเป็นจุดที่ดีนะครับ เหลืออย่างหนึ่งที่มันยังต้องพัฒนาคือ เสียงและความมั่นใจความกล้าตรงนี้คือสิ่งที่ยังยังไม่ทะลุเส้นบางๆที่ที่บอก นะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คุณมีข้อมูลเมื่อไหร่ที่คุณมีความกล้าอะไรที่อะไรพวกนี้เนี่ยคุณสามารถจะทะลุมันออกไปได้แล้วมันก็ใช้เสียงที่มัน น่าเกรงขามเนาะมันต้องกลบทุกคนจริงๆในในสนามโดยเฉพาะเวลาเป็น small size นะเราจะไม่คุยกันแค่สองสามคนที่อยู่รอบๆโอเคครับขอบขอบคุณมากสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
ถ้าทีมรับจับได้ก็
ถึงประตูได้บอลเตะเตะทิ้งทำไม
บ่ายนี้จะเป็นกิจกรรม match day นะครับที่บรรดาโค้ชโค้ชจะทำ เกมการแข่งขันขึ้นมาหนึ่งเกมเพื่อที่จะหัดในการที่จะเป็นโค้ชในหน้างานจริงนะครับรวมถึงกิจกรรมอื่นๆด้วยคนที่เป็นกรรมการคนที่เป็น physical ต่างๆก็จะได้ทำหน้าที่ของเขาแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่ากิจกรรมที่เขาทำมาแล้ว smooth แค่ไหนตอนนี้กำลังรอเด็ก ที่จะเป็นตุ๊กตาให้เรามาอยู่โค้ชก็เตรียมตัวกันในหลายด้านก็พร้อมแล้ว เราไปดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ครับ
เปิดคอมครับ
วันนี้ให้
ตัว
ไม่ต้องส่งธรรมดา
ขวา
เราเสมอสามสาม เราก็ สู้เต็มที่นะหัวใจแต่ละคนก็สู้เต็มที่
หรือจากเฟรม มัน จะเสร็จสิ้นไม่ได้ มันก็ต้องมีทั้งทีมงานขอบคุณทีมงานด้วยนะครับ ที่วันนี้ช่วยกันทำงาน
ครับ
เป็นเกมรับคนเดียว เราจะแก้ไข
ที่จะมาพูดไม่ได้
เดี๋ยววันนี้เราจะมี match day นะครับจำลองสถานการณ์การแข่งขันนะครับ เดี๋ยวจะสนุกแค่ไหน เดี๋ยวไปติดตามชมดูได้ได้เลยครับ
เชื่อไหมทุกคนรู้แบบการเล่นไหม
สรุปจบไม่จบ
จบอะไรล่ะยังเหลือเจ็ดวันเลย